ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้พาจะมาพูดถึงเรื่องแว่นสายตายาวนะคะของคนที่สูงอายุนะคะแล้วทีนี้เนี่ยคือบางครั้งเนี่ยคนสูงอายุเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างนะคะแล้วแว่นสายตาที่เราเอาไว้ใช้ดูหนังสือมันก็จะต้อง เอ่อเขาเรียกอะไรนะมีหลายวัตถุประสงค์อย่างถ้าสมมุติว่าเวลาเราดูหนังสือเราก็จะตั้งฉากอยู่ในมือลักษณะเก้าสิบองศาแต่ถ้าสมมุติว่าเราดูคอมพิวเตอร์มือเราก็จะอยู่ในในในเอ่อระยะมันก็จะอยู่สุดมือเอื้อมเรานะคะ หรืออาจจะใกล้ไกลกว่านั้นนิดหนึ่งอันนี้ถือว่าเป็นระยะกลางแต่ถ้าสมมุติว่าเวลาดูหนังสืออันนี้คือแนวตั้งฉากอันนี้ถือว่าในระยะสามสิบ สามสิบถึงสี่สิบ สี่สิบเซน สามสิบห้าถึงสี่สิบเซนอยู่ในระยะแบบนี้นะคะแต่ทีนี้เอ่อ บางท่าน ต้องการที่จะเอาไว้ คัดเพชร หรือ วาดแบบหรือวาดเขียน นะคะหรือว่าวาดภาพนะคะระยะพวกนี้มันจะไม่ใช่ระยะดูหนังสือเพราะระยะดูหนังสือเนี่ยมัน สามสิบห้าถึงสี่สิบ เซน แต่ระยะคัดเพชรเนี่ย เวลาคัดเพชรเนี่ยคือ เวลาดูเพชรเราจะดูอยู่ในระยะแบบนี้ แค่คืบเดียวเท่านั้น ฉะนั้นแว่นที่เราดูอ่านหนังสือจะเอามาคัดเพชรมันคัดไม่ได้คือจะมองไม่ชัดจะเห็นจุดไม่ชัดหรือว่าจะเห็นรอยด่างของเพชรข้างในไม่ชัดนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงคือว่าเวลาคนเขาเอาไป เอ่อเพ้นรูปหรือว่า เขียนอะไรบนเซรามิกนะคะในระยะการเขียนเนี่ยคือเขาจะเขียนในสมมุติว่านี่เป็นโต๊ะนะคะเขาจะเขียนในลักษณะแบบนี้ มันก็อยู่ในราวๆประมาณคืบหนึ่งแต่ถ้าคืบหนึ่งเนี่ย แว่นดูหนังสือก็ใช้ไม่ได้นะคะ ท่านั้นถ้าสมมติว่าเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการที่จะตัดแว่น เราควรที่จะต้องแจ้งแล้วก็บอกให้กับคนทำแว่นหรือร้านแว่นให้เขาทราบว่า แว่นที่เราจะเอาไปเนี่ยเราจะเอาไปใช้กับกรณีไหน เหตุเอ่อสถานการณ์ไหน ถ้าคัดเพชรมันก็จะแค่คืบเดียวนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าคอมพิวเตอร์มันก็จะประมาณสุดมือเอื้อมประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซน อันนี้ก็จะเป็นระยะกลางแต่ถ้าคัดเพชรมันก็แค่คืบเดียวเท่านั้นเองนะคะหรือว่าเวลาถ้าเราวาดแบบเราวาดเราวาดภาพนะคะเราก็จะอยู่ในระยะแบบนี้นะคะ เพราะว่าการวาดภาพมันไม่ใช่ว่าวาดแบบสุดมือเอื้อม นะคะ เว้นแต่ว่าเป็นภาพศิลปะหรือเป็นอะไรที่แบบไม่จำเป็นจะต้องไปดูลายเส้นหรือหรือว่าเราจะต้องดูความละเอียดอ่อนอะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็เลยว่าคลิปนี้ก็เอาเอาจุดตรงนี้มาบอกให้เพื่อนๆว่าแว่นสายตายาวเนี่ยมันใช้กี่ลักษณะแล้วก็คือใช้กี่กี่เขาเรียกอะไรนะกี่สถานการณ์กี่เคสกี่อะไรนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยคือตัดมาแล้วก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่ามีลูกค้าที่เขาตัดแว่นดูหนังสือกับเรา เสร็จแล้วเนี่ยเขาเอาไปวาดภาพ เอาไปเอาไปเขาเรียกอะไรนะ เอาไปเขียนแบบ เขาก็บอกว่าคือเขาเขียนไม่ได้ คือ มองไม่ชัด เราก็เลยบอกว่ามันคนละอย่างกัน เขาเขาเอาไปเขาเรียกอะไรนะ เอาไปเพ้นภาพในเอ่อเพ้นรูปใน เอ่อในเซรามิกพาก็เลยบอกเขาว่ามันไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือจะต้องตัดใหม่อีกอันหนึ่งแล้วก็คือเบอร์สายตามันก็จะเพิ่มอีกอันหนึ่งขึ้นไป มันก็จะเพิ่มอีก step หนึ่งขึ้นไป ไม่ใช่เอาดูหนังสือไปเขียนภาพหรือไปคัดเพชรอย่างนั้นก็ไม่ได้นะคะ ค่ะ มันเหมือนกับว่า เวลาเล่นไพ่นะคะ แต่ถ้าเล่นไพ่สัง แนะนำเลยนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าคุณเพื่อนๆจะเอาแว่นไปเล่นไพ่ ควรที่จะต้องตัดเป็นแบบแว่นที่แบบว่าคุณภาพที่ดีหน่อย แล้วก็คือ ตัดแสงสะท้อน เพราะว่าจังหวะที่บางครั้งเราถือไพ่อยู่แบบนี้ กระจกที่เราสะท้อน เอ่อ number ไพ่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ที่เราถือไพ่อยู่ตรงนี้ มันสะท้อนเข้ากระจก คนตรงข้ามที่เขามองเรามาเนี่ยเขามองที่กระจกเราเขาจะเห็นอยู่เลยว่าเขาจะเห็นแล้วก็ก็จะรู้เลยว่าเราถือไพ่ใบไหนอยู่ เราถือไพ่อะไรอยู่นะคะค่ะเลนส์ตัดแสงสะท้อนตัวนี้มันก็จะมีอย่างถูกแล้วก็อย่างแพงนะคะ ถ้าอย่างแพงความใสมันก็จะสู้ไม่เออถ้าอย่างถูกความใสมันก็จะสู้อย่างแพงไม่ได้นะคะค่ะ อันนี้จะบอกเป็นหลักทริคเล็กเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะค่ะยังไงก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดแชร์กดกดไลค์กดแชร์ให้พาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ